ร้านเด็ดที่สายกินต้องจดไว้ใน list ชื่อร้านช้อนชา สไตล์โรงน้ำชาอบอุ่น ตกแต่งวินเทจหน่อยๆให้ feel คาเฟ่สุดชิค และที่ love สุดๆ คือ มีชาร้อนเสิร์ฟฟรีให้จิบเพลินๆระหว่างรออาหารด้วย เริ่มเลยจานแรกเมนู signature ของร้านราดหน้าเส้นใหญ่กรอบราคาเบาๆแค่ 55 บาท แต่ถ้วยคือบิ๊กเบิ้มเส้นกรอบหอมๆ เจอกับน้ำราดหน้าเข้มข้นบอกเลยว่าฟินแบบไม่ต้องเติมพริกเลย สายจัดจานต้องลองเมนูนี้กุ้งคั่วพริกเกลือ 60 บาท กุ้งแดงๆผัดมาแบบแห้งๆกลิ่นพริกกระเทียมคั่วคือหอมฟุ้งสีคือโคตรน่ากินเลย จานนี้เราให้ 10 เต็ม 10 คะแนน มาต่อที่เมนูสายแซ่บกันบ้างตำข้าวโพดไข่เค็ม 60 บาท รสชาติคือตรงใจ เปรี้ยวหวานเค็มนัวเผ็ดกำลังดี ปิดท้ายด้วยของหวานและเครื่องดื่มที่ต้องลอง dark โกโก้เข้มข้นสำหรับสาย dark และไมโลรสโรงเรียนสุดคลาสสิกที่ใครกินก็ติดใจ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่5โมงเช้าถึง5ทุ่มเลย มากินกลางวันหรือนั่งเมายาวๆตอนเย็นก็ได้หมด พิกัดร้านอยู่แถวมทส.ประตู 4ตรงข้ามกับร้านมารวยหมูกระทะ ใครกำลังหาร้านข้าวจานเด็ดเครื่องดื่มดีราคาน่ารักน่ารักแถมมี feel จิบชาชิลๆตามมาร้านนี้เลย